Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ รายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง การได้ยินเสียงผ่านตัวกลางค่ะ สอนโดยคุณครูพัชรินทร์ ไชยาเลิศ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เสียงรอบตัวเรา วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง การได้ยินเสียงผ่านตัวกลางนะคะ โดยมีตัวชี้วัดก็คือ อธิบายการได้ยินเสียงผ่านตัวกลาง จากหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะ ค่ะ นักเรียนคะ เราเข้าสู่บทเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การได้ยินเสียงผ่านตัวกลางกันเลยนะคะ ซึ่งการได้ยินเสียงผ่านตัวกลางนั้น จะต้องมีองค์ประกอบอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ ถึงจะทำให้เราได้ยินเสียง องค์ประกอบที่ 1 ก็คือ แหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ยังแบ่งออกเป็นอยู่ 2 ประเภทนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงก็คือ 1 แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เสียงกีตาร์ เสียงโทรทัศน์ เสียงวิทยุ หรือเสียงรถยนต์เป็นต้นค่ะ 2 ก็คือแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติค่ะ เช่น เสียงสุนัขเห่า เสียงฟ้าผ่า หรือเสียงนกร้องเป็นต้นค่ะนักเรียน ค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ประกอบที่ 2 ก็คือ ตัวกลางของเสียงค่ะ ตัวกลางของเสียงก็คือวัตถุหรือสิ่งต่างๆ ที่เสียงสามารถเดินทางผ่านได้นะคะ มีอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่ 1 ก็คือ วัตถุหรือสิ่งของที่อยู่ในสถานะของแข็งค่ะ 2 วัตถุหรือสิ่งต่างๆที่อยู่ในสถานะของเหลวค่ะ 3 ก็คือวัตถุหรือสิ่งต่างๆที่อยู่ในรูปของอากาศหรือสถานะเป็นแก๊สนะคะนักเรียน ค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ประกอบที่ 3 ของการได้ยินเสียงผ่านตัวกลางก็คือ อวัยวะรับเสียงหรือหูนั่นเองค่ะ จากในภาพก็เป็นตัวอย่างภาพของหูของมนุษย์นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่ององค์ประกอบของการได้ยินเสียงผ่านตัวกลางแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่ครูสอนก็คือจะต้องมีองค์ประกอบทั้งหมดอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 จะต้องมีแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ 2 จะต้องมีตัวกลางของเสียงนะคะ แล้วก็ 3 จะต้องมีผู้ฟังจะต้องมีอวัยวะรับเสียงก็คือหูนั่นเองนะคะ ถ้ามีองค์ประกอบ3องค์ประกอบนี้แล้วนะคะ ก็จะทำให้เราได้ยินเสียงผ่านตัวกลางได้นะคะ ในการทดลองนะคะ เสียงต่างๆเดินทางผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็งได้ดีที่สุดนะคะ หรือได้มากที่สุดถัดลงมาก็คือของเหลว และอันดับ 3 ก็คืออากาศนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนในการได้ยินเสียงของมนุษย์กันนะคะนักเรียน อย่างที่เราบอกเมื่อกี้จะต้องมีองค์ประกอบอยู่ 3 องค์ประกอบนะคะ อันดับแรกนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงจะต้องเกิดการสั่นสะเทือนค่ะ แล้วส่งต่อพลังงานผ่านตัวกลางของเสียง ในที่นี้ในรูปนี้ก็คือผ่านตัวกลางที่เป็นอากาศนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ข้อ 2 โมเลกุลของตัวกลางนะคะ จะเริ่มสั่นสะเทือนต่อกันมาจนถึงหูของผู้ฟังนะคะ ก็คือ อวัยวะรับเสียงก็จะสะท้อนพลังงานของเสียงเข้าไปใน อวัยวะก็คือหูอีกต่อหนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาดูกันต่อกันเลยนะคะ อันดับที่ 3 นะคะ เด็กๆ ใบหูนะคะ ก็จะทำหน้าที่สะท้อนคลื่นเสียงเข้าไปในรูหูค่ะ ทำให้เยื่อแก้วหูของเราสั่นสะเทือนนะคะ ส่งต่อไปที่กระดูกค้อน กระดูกทั่ง และกระดูกโกลนนะคะ สั่นตามเยื่อแก้วหู ทำให้เส้นประสาทภายในคอเคลียสั่นสะเทือนต่อค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ พลังงานจากการสั่นจะส่งคลื่นผ่าน เส้นประสาทเข้าสู่สมอง ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูส่วนประกอบภายในหูของมนุษย์ที่มีผลต่อการได้ยินของเสียงนะคะ ส่วนที่อยู่นอกสุดนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นใบหูค่ะ จะช่วยในการรับคลื่นเสียงเพื่อให้เสียงเข้าสู่รูหูนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเสียงก็จะเข้าสู่รูหูนะคะ ตรงนี้นะคะนักเรียน เป็นทางผ่านของคลื่นเสียงเข้าสู่อวัยวะภายในของหูค่ะ ต่อไปนะคะ เสียงคลื่นเสียงก็จะส่งต่อไปที่เยื่อแก้วหูค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะลูก ส่วนนี้ เยื่อแก้วหูนะคะ ก็จะเกิดการสั่นสะเทือนเมื่อได้รับเสียงต่อนะคะ แล้วก็จะส่งต่อไปที่กระดูกอยู่ 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็คือกระดูกค้อนนะคะ แล้วก็ส่งต่อไปที่กระดูกทั่งนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะส่งต่อไปที่กระดูกโกลนนะคะ ก็จะมีการส่งต่อพลังงานคลื่นเสียงโดยการสั่นสะเทือนส่งต่อกันเป็นทอดๆไปนะคะ หลังจากนั้นก็จะส่งต่อมาที่คอเคลียนะคะ ส่วนนี้จะคอยรับการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงที่มาจากหูชั้นกลางนะคะ และส่งต่อไปยังเส้นประสาทในการรับฟังต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือองค์ประกอบที่อยู่ ภายในอวัยวะก็คืออวัยวะหูนั่นเองนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อการได้ยินเสียงของมนุษย์ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูคลิปสรุปการสอนเกี่ยวกับเรื่องการได้ยินของเสียงผ่านตัวกลางกันเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการได้ยินของเสียงผ่านตัวกลางกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนตั้งใจทำแบบทดสอบตามที่คุณครูมอบหมายงานให้กันทุกคนนะคะ เจอกันชั่วโมงต่อไปสำหรับชั่วโมงวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ